การเดินทางตามเส้นทางบุญ นอกจากจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าจากแหล่งท่องเที่ยวแล้ว เรายังจะได้สัมผัสกับอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย การท่องเที่ยวตามรอยเส้นทางธรรมแห่งศรัทธา โดยกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม กับ สาม เส้นทางเปิดใหม่ใน ห้า จังหวัด เส้นทางสักการะพระบรมธาตุ เส้นทางตามรอยพระเถราจารย์ และเส้นทางความเชื่อความศรัทธาแห่งลุ่มแม่น้ำโขง เริ่มกันที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ กับเส้นทางสักการะพระธาตุประจำปีเกิด ผู้ที่เกิดปีมะแม สามารถไหว้พระธาตุประจำปีเกิดได้ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ส่วนคนที่เกิดปีมะเสงไหว้พระธาตุที่วัดเจ็ดยอด ใครที่เกิดปีจอไปกันที่วัดเกตการาม จะได้สักการะพระธาตุเกตแก้วจุฬามณีด้วยครับ และผู้ที่เกิดปีมะโรงต้องไปที่วัดพระสิงห์ครับ ไปที่จังหวัดน่านกันต่อกับเส้นทางสี่ครูบาห้าพระเจ้าเก้าพระธาตุ สี่ครูบาคือเส้นทางตามรอยพระเถราจารย์ที่ชาวพุทธในจังหวัดน่านเลื่อมใสศรัทธา มีครูบาดอนตันวัดดอนตัน ครูบากงวัดศรีมงคล ครูบาอินสมวัดนาเหลืองใน และครูบาอินตะวงศ์วัดแสงดาว เส้นทางห้าพระเจ้าเป็นเส้นทางสักการะพระประธานห้าวัดสำคัญในพื้นที่จังหวัดน่าน ปิดท้ายด้วยเก้าพระธาตุโดยเป็นเส้นทางสักการะพระบรมธาตุที่มีให้สักการะถึงเก้าวัดทีเดียวครับ ไปที่ภาคอีสานกันบ้างกับเส้นทางความเชื่อความศรัทธาแห่งลุ่มแม่น้ำโขง การตามรอยเก้าทางเชื่อมแห่งศรัทธา นาคานาคีจังหวัดอุดรธานี ที่ให้เราได้แวะสักการะถึงเก้าแห่ง โดยทุกแห่งจะมีเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงกับเส้นทางสายพญานาคไว้อย่างน่าสนใจ ไปต่อกันที่เส้นทางตามรอยพระเถราจารย์ ที่เป็นพระลูกศิษย์องค์สำคัญของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ทั้งหกพระเถราจารย์ ที่เราจะได้กราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ที่ภาคกลางเส้นทางบุญของเราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นเส้นทางตามรอยพระเถราจารย์ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองครับ เริ่มกันที่วัดไก่จ้น ถิ่นกำเนิดของสมเด็จพระพุทธจารย์ จากนั้นไปกันที่วัดสตือ ซึ่งเป็นวัดที่สมเด็จพระพุทธจารย์ได้สร้างพระพุทธไสยญาติไว้ และวัดกุฎีทอง ซึ่งท่านได้ธุดงค์มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ด้วยครับ ลงไปที่ภาคใต้เพื่อตามรอยเส้นทางสักการะพระเถราจารย์ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่จังหวัดสงขลาครับ เริ่มกันที่วัดต้นเลียบ เชื่อกันว่าใครได้มากราบไหว้จะมีรากฐานชีวิตที่มั่นคง จากนั้นไปกันที่วัดดีหลวง วัดนี้ขอพรเพื่อการศึกษาหน้าที่การงานและการเงินครับ ไปต่อกันที่สำนักสงฆ์นาเปล ผู้ที่กราบไหว้จะมีสุขภาพแข็งแรงเลี้ยงลูกง่าย ปิดท้ายกันที่วัดพระโคะ หากจะมีความเจริญรุ่งเรืองต้องไปวัดนี้ครับ การเดินทางตามรอยเส้นทางธรรมแห่งศรัทธา จึงไม่เพียงสร้างการเรียนรู้ผ่านศาสนสถานสำคัญเท่านั้น หากยังแสดงถึงพลังศรัทธาของผู้คนที่มีต่อหลักธรรมคำสอน อันเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาความรู้คู่คุณธรรม ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวในเส้นทางบุญได้อย่างยั่งยืน